สวัสดีครับช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official ครับ วันนี้เต้ยลาอีกแล้ว เต้ยลาที่หนองสองห้องกับ น้องมานะ เอาก็ยังสวยอยู่ ขนาดไฟมืดได้นี่
สีพูดนะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ พูดนะพนะ
สวัสดีครับแม่
สีพูดนะ
ขอไฟก่อนแบบแป๊บนึง
จ้า
มาบ่ได้บอก ขอไฟหน่อยครับ
สีเหลืองครับ แม่ก็ได้ลูกลาครับลาครับลาครับ
แม่อยู่บ้านนี่
อาจารย์อยู่บ้านนี่ล่ะ
พี่ลา
โดดเด้เนี่ย
พี่ลาบนเป็นอาจารย์มั้ง
จัก
จากไปไหน
สิเหมือนละ
เอาก็เหมือนไทยแม่
ได้ไหม
ได้อยู่
คนสวย
เอาแม่มันวิดีโอได้เนี่ยครับ
สาวแม่สาวแม่
แม่มาไหม
เด้ สาวแม่คนสวยเด้เนี่ย ไม่สวยธรรมดานะ เออร้านไฟเกี่ยวกับบอกนี่ว่า
เมื่อนี้ว่าง หยุด2 มื้อ
โดดไปเต็มที่นะเนี่ย
แสดงว่ามวน ที่เป็นมาเกิดมันว่า หยุดไปเตะ ฮะ เอา โอเคครับมาแล้วมาถ่ายมา พ่อแม่แม่เดี๋ยวเมื่อกี้หนูถ่ายรูปกับอันแม่แม่แฟนคลับอยู่ สักครู่นะครับ ตอนนี้ให้พี่นุ๊กถ่าย ถ่ายรูปให้พี่นุ๊กแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายน้องๆกันนะครับพ่อแม่แม่ มา ได้ยัง หนึ่งสองสาม ไปเก็บของ ไปสละ นี่ไง มอนอ มอนอ
อะไรนะเอาใหม่ อะไร
เอาเป็นตาได้รูปป่ะนี่
ไปแล้ว
เป็นตารูปได้รูปมอนอป่ะนี่
ฮะ
เป็นตาได้รูปมอนอไหมนี่
นอน
นี่ไงเธอนี่ไง
ได้
ไม่รู้จักชื่อตัวเองเหรอ
อะไรนะ อะไร
ลาเหรอวันเนี้ย
ก็ได้เล่นมุกด้วยนี่ ผมติดแก้มพี่จะออกให้
อ๋อ อันเล็กสิบ่ได้รูปนี่ยามเซิร์นไปเซิร์นมาอยู่นี่ รูปเดียว โอเค สวย ฝากแม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ ไปเก็บของ คลิปนี้อาจจะวุ่นวายจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า เป็นการเต้ยลาที่จบสคริปต์นะครับ มันก็เลยแบบว่า ต่างคนก็ต่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ ว่าเป็นหยัง พอก็น่าจะเข้าไปในเต็นท์แล้วนะครับ เพราะว่าแม่ๆ ก็หอมปากหอมคอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่มีหยังครับ เป็นแบบความวุ่นวาย ในรูปแบบของการเต้ยลานะครับผม เปลี่ยนสุรติพ่อ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับ ขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านนะครับ บ้านฮักน้องมานะบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับ แล้วก็หลายๆบ้านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ในช่องของครูเก่งลำเพลินโชว์ Official นะครับ อาจจะว่าเป็นช่องใหญ่ครับ แต่ว่าก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดครับ แต่ว่า หลายๆอย่างมันอาจจะบ่แบบไม่เหมาะสมกับเวลา เพราะว่า พี่เก่งก็อาจจะแบบ เฮ็ดงานหลายๆอย่างไหมครับ ก็เลยแบบเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับ จะมาฝากพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับผม